เปิดดวงลัคนาราศีกรกฎประจำเดือนมกราคมพุทธศักราช 2567 ดวงชะตาจะเป็นเช่นไรทำแบบไหนถึงได้ดีและมีโชคลาภการเงินจะมาจากช่องทางไหนได้บ้างแล้วถ้ามีปัญหาก็บอกทางแก้ก่อนไปรับชมกันได้เลยครับ ก่อนอื่นอาจารย์เกตเทวาก็ขอ Happy New Year และสวัสดีปีใหม่ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านเลยนะครับและ EP นี้เป็นคิวของชาวลัคนาราศีกรกฎครับอาจารย์เกตเทวาก็จะดูให้ตั้งแต่ครึ่งเดือนหลังของเดือนธันวานะครับยิงยาวไปถึงสิ้นเดือนมกราคมเลยล่ะครับว่าจะต้องทำอย่างไรบ้างถึงจะได้ดีหรือถ้ามีปัญหาติดตรงไหนจะได้บอกทางแก้เราก็จะได้รอดก่อนไงครับดีไหมครับและอาจารย์ก็จะดูครบทั้ง5เรื่องนี้เลยนะครับแล้วก็เลขนำโชคท้ายคลิปอีกด้วยนะครับตรงนี้ เริ่มต้นที่ตัวเรากันก่อนเลยนะครับอาจารย์เกตเทวาก็อยากจะบอกเลยนะครับว่าดวงดาวทิศทางการโคจรของดวงดาวเนี่ยเห็นได้ชัดนะครับว่า จะมีดาวโคจรจากเรือนปุตตะเข้าสู่เรือนอลิครับเพราะฉะนั้นก็เป็นการวางแผนตะเตรียมแสดงว่าช่วงปลายปีต้นปีจะเริ่มมีงานใหม่โปรเจกต์ใหม่ให้เราได้ทำให้เราได้บุกเบิกให้เราได้เริ่มต้นนะครับก็ลุยทำได้เลย แล้วโดยเฉพาะครับ ดาวอาทิตย์ย้ายวันที่15มกราคมครับเล็งลัคนาเรา ดาวอาทิตย์เนี่ยเป็นดาวที่พลังงานความร้อนร้อนก็คือยังไงรู้ไหมครับอยู่กับที่ไม่ได้ครับมันร้อนไงเขาต้องมีการเดินทางมาเพราะฉะนั้นเห็นได้ชัดว่าชาวกรกฎ กลางเดือนมกราไปแล้วมีเกณฑ์เดินทางไปนู่นไปนี่ติดต่อต่างถิ่นต่างแดนไปเที่ยวไปทำงานอะไรได้หมดเลยจะมีเกณฑ์เดินทางชีพจรลงเท้าไปแล้วก็จะดีและดาวอาทิตย์ก็เป็นดาวการเงินเราด้วยเห็นไหมมาเล็งลัคนาก็จะเริ่มได้เงินได้ทองอะไรที่ชัดเจนเป็นรูปธรรมเนี่ยหลัง15มกราคมไปแล้วนั่นเองนะครับตรงนี้และตอนนี้ครับช่วงเวลาที่ฟังอยู่นี่นะครับก็ยังต้องบอกว่ามีดาวอังคารและดาวพุธนะครับโคจรอยู่ในเรือนปุตตะนะโดยเฉพาะดาวอังคารเนี่ยยังได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีและเทวีโชคจนถึงวันที่27ธันวาคมก็มีเวลาอีก1อาทิตย์1สัปดาห์เนี่ยเพราะฉะนั้นก็ลุยขยันทำให้เต็มที่ได้เลยนะครับทำให้เสร็จให้เร็วก่อนวันที่27ก่อนปีใหม่นะครับ เพราะไม่ใช่อะไรนะครับว่าเอ้ยปีใหม่จะหยุดทำงานไม่ใช่หลังวันที่27ธันวาไปแล้วครับดาวอังคารดาวการงานเราจะโคจรเข้าสู่เรือนอริไงครับงานมันก็จะหนักจะยากขึ้นแต่ถ้ารู้ฟังก่อนเห็นไหมก็รีบลุยเลยครับจากวันนี้ถึงวันที่27ทำให้เสร็จสิ้นเสร็จสมอารมณ์ใหม่ได้เลยนะและดาวพุธอีกครับอันนี้อยู่นานกว่าครับดาวพุธอยู่ในเดือนปุตตะถึงวันที่9มกราคมครับนั้นก็ยังมีเวลาก่อนที่ดาวพุธจะเข้าเรือนอริก่อนวันที่9ทำยังไงก็รีบพูดจะเซ็นสัญญานะครับคิดพูดอ่านเขียนสื่อสารติดต่ออะไรจะสำเร็จมีอะไรอยากจะพูดจะบอกทำเลยจะดีนะเพราะว่า9มกราคมไปแล้ว พูดอะไรไปมักไม่ค่อยมีใครฟังเหมือนไม่มีน้ำหนักไม่มีตัวตนเป็นอากาศอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับเห็นไหมหรือการสื่อสารจะติดติดขัดขัดจะมีปัญหารวมไปถึงโทรศัพท์มือถือแท็บเล็ตคอมพิวเตอร์ข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์ไอที สื่อสารมีปัญหาได้เช่นเดียวกันหายแฮงต้องซ่อมโดนขโมยลืมอะไรได้หมดเลยเห็นไหมเพราะนั้นหลัง9 มกราไปแล้วต้อง save ตรงนี้ทางแก้คือก็สำรองข้อมูลไว้ไม่หายอะไรอย่างนี้นะครับพกให้ดีมีสติเห็นไหมแต่ถ้าก่อนวันที่9เนี่ยให้รีบพูดเจรจาติดต่อนะครับจะดีมากๆเลยนะครับ แล้วสิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกก็คือว่าดาวพฤหัสบดีครับเป็นประธานแห่งความสุขความสำเร็จความเจริญเนี่ย จะเดินหน้าแล้วนะครับในวันที่9 มกราคมเป็นต้นไป นั่นหมายความว่าถ้าช่วงนี้การงานมันจะได้บ้างไม่ได้บ้างยังไม่ได้ทั้งหมดไม่ต้องแปลกใจเดี๋ยวหลังวันที่9 มกราคมดาวพฤหัสบดีเดินหน้าติดเทอร์โบได้ราชาโชคโฉลกเฉลาผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่ามีอำนาจและศักดิ์ดุจพระราชาไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเองเห็นไหมอยู่ในเรือนการงานอีกก็จะส่งผลให้เราเนี่ยเรียกว่าการงานเราเดินหน้าเหมือนติดเทอร์โบแต่ลักษณะงานมีเกณฑ์จะต้องไปบุกเบิกแก้ปัญหาอะไรแบบนี้นะครับก็ไม่ต้องกลัวดาวพฤหัสดีผู้หลักผู้ใหญ่ยังเมตตาอุปถัมภ์อยู่ส่วนดาวราหูเห็นไหมครับ โคจรอยู่ในภพสุภะแต่ยังมีโชคมีลาภมีความสำเร็จต่างถิ่นต่างแดนออนไลน์ นะครับโซเชียลทำต่อทำไปเลยนะจะดีมากๆแล้วยิ่งดาวเข้าเรือนอลิเนี่ยผมมักจะพูดอยู่เสมอๆถ้าใครที่ฟังเป็นแฟนคลับ FC ประจำเนี่ย ให้ไปทำผ่านโลกออนไลน์ไปทำในโลกเสมือนจริงไม่ต้องเจอหน้ากันจริงๆก็ได้งานการอาจจะประชุมผ่านออนไลน์นะลูกค้าคุยผ่านไลน์ผ่านโซเชียลอะไรแบบนี้ ไลฟ์สดเนี่ยอย่างเงี้ยช่วยได้นะครับดาวเข้าเรือนอลิไม่ต้องเจอหน้ากันแต่ยังขายของยังโอนเงินกันได้ก็ทำต่อไปสิครับก็จะเป็นการดีสำหรับเราเห็นไหมทุกอย่างมันมีช่องทางไปโดยตลอดนะครับแต่ก็ฝากหน่อยดาวเข้าเรือนอลิดูแลสุขภาพกายสุขภาพจิตสุขภาพใจด้วยนะครับตรงนี้ เห็นชัดๆก็เริ่มตั้งแต่ วันที่27 ธันวาคมนะครับส่วนดาวศุกร์อันนี้ก็ต้องบอกข่าวดีนะ ดาวศุกร์นะครับย้ายวันที่26 ธันวาเห็นไหมก็มีเวลาอีกหลายวันดาวศุกร์เป็นเกษตราธิบดีในเรือนพันธุ จะกินจะเที่ยวหรือจะคุยกันที่บ้านญาติพี่น้องครอบครัวอะไรก็โดดเด่นเห็นไหมแต่ถ้าดาวศุกร์ย้ายหลังที่26 ธันวาก็เป็นปะเกษตรมันก็จะเบาลงเพราะนั้นเมื่อฟังเนี่ยรู้ไว้เลยนะครับว่า จากเวลาที่ฟังเนี่ยมีอะไรให้ทำให้ลงมือทำได้เลยจะประสบความสำเร็จแล้วเดี๋ยวพอเข้า26 27หรือเข้าปีหน้าไปแล้วเนี่ยก็จะต้องชะลอไว้บ้างหรือทำอะไรต้องมีจังหวะ2ซิกแซกมีแผนซ้อนแผนเราก็จะผ่านได้นะครับตรงนี้เห็นไหมบอกหมดจังหวะไหนดีจังหวะไหนต้องระมัดระวังแล้วเดี๋ยวถ้าเข้าเดือนกุมภาพันธ์ไปเนี่ยโอ้โหจะมีดาวมาเล็งลัคนาเราจังหวะนั้นก็จะเป็นจังหวะที่ เจิดจรัสของเราอีกทีหนึ่งนะครับกับชาวกรกฎ การเงินกันบ้างมาดูเลยดาวการเงินดาวอาทิตย์ครับตอนนี้โคจรได้เทวีโชคนะครับแต่ไปลอยอยู่ในภพอลิครับ เห็นไหมก็แสดงว่าต้องมีรายจ่ายไงอลิอ่ะเพราะนั้นเราก็อย่าไปจ่ายอะไรที่มันฟุ่มเฟือยเกินไปที่มันไม่จำเป็นระวังทำเงินหายช่วงนี้อย่าให้ใครยืมเงินอย่าไปค้ำประกันใครอย่าไปทำอะไรสุ่มเสี่ยงด้านการเงินเราก็รอดแล้วเดี๋ยวพอหลังที่15มกราคมดาวอาทิตย์ย้ายการเงินย้ายเล็งลัคนาเราก็แปลว่าจะมีลู่ทางได้เงินได้ทองได้จากลูกค้าได้จากแฟนคนรักได้จากหุ้นส่วน ได้จาก partner อะไรก็ว่ากันไปก็คือมีจังหวะเปิดให้เกิดเงินเกิดทองเกิดทรัพย์ครับเห็นไหมก็จะเป็นการดี ส่วนในเรื่องของ โชคลาภนะครับก็ต้องบอกอย่างนี้ว่าดาวศุกร์เจ้าเรือนลาภะมันเป็นโชคเป็นลาภเราเนี่ยพันธุลาภะเนี่ยเลขบ้านเลขรถยังจะออกได้อีกนะครับ ถึงวันที่26ธันวาคมไหมและเสร็จแล้วก็จะอยู่ตรงนี้ ไปเป็นปะไงปะก็แปลว่าได้น้อยได้ไม่เยอะเห็นไหมได้ครึ่งเดียวนี่ก็ว่ากันไปแต่ดาวโชคลาภไปอยู่ในเรือนปุตตะแปลว่าต้องซื้อกับเด็กกับคนอายุน้อยกว่าหรือลูกบอกเลขแล้วถูกให้ลูกหยิบเลขบางทีเดี๋ยวนี้ไม่ต้องไปหยิบเลขที่ของจริงแล้วนะ ทำเป็นให้เขาหยิบเป็นลูกปิงปองเขียนเลขเป็นกระดาษเขียนเลขให้เขาหยิบมาสัก 2-3 ใบอย่างเงี้ยมันก็มีตัวเลขบอกก็ไปซื้ออย่างนี้ก็ได้เช่นเดียวกันหรือสัตว์เลี้ยงที่เรารักที่เราเลี้ยงดูอยู่ถ้าจะไปเขาไปหยิบไปจับไปแตะเลขอะไรก็เอาไปเสี่ยงโชคได้นะก็มีมุมที่จะได้อยู่นะครับตรงนี้แต่ถ้าเข้าวันที่20มกราคมไปแล้วดาวโชคลาภไปลอยอยู่ในเรือนอลิเนี่ยเบาได้ก็เบา งดได้ก็งดนะครับเพราะจะไม่โดดเด่นเพราะว่าหลัง20มกราโชคลาภจะไม่เด่นเพราะนั้นเราก็รู้ไว้นะครับ ส่วนการเงินที่เป็นอลิและเป็นเทวีโชคเนี่ย เทวีโชคเนี่ยยังไงก็ยังรอดนะครับบางคนบอกโอ้โหติดขัดหนักมากเลยและพื้นดวงเดิมดาวอาทิตย์ก็ โคจรอยู่ในมุมเสียด้วยนะครับก็บอกได้เลยว่าเนี่ยถ้าอย่างเงี้ยได้เทวีโชคผมดูมาเยอะมากๆเลยนะครับ มักจะรอดครับแต่รอดในนาทีสุดท้ายอ่ะ เหมือนพระมหาชนกครับที่จะต้องจมน้ำจมก้นมหาสมุทรแต่ก็ไม่จมเกิดปาฏิหาริย์เห็นไหมนางเมขลามาช่วยลอยเข้าฝั่งสู่แผ่นดินนี่แหละครับเทวีโชครอดได้แน่นอนนะเพราะฉะนั้นการเงิน จะหนักจะเหนื่อยหน่อยแต่สุดท้ายรอดได้นะครับหรือไปไหว้เทพจะเป็นผู้หญิงช่วยเหลือเกื้อกูลและพระแม่ลักษมีพระแม่อุมาเทวีเจ้าแม่กวนอิมเป็นต้นนะครับ แล้วหลังที่15มกราคมดาวการเงินก็เปิดเจิดจรัสอีกครั้งหนึ่งนะรับเงินรับทองรับโชครับลาภได้เลยนะครับตรงนี้ ทีนี้มาดูเรื่องการงานกันบ้างครับ การงานก็เห็นได้ชัดว่าคือดาวอังคารเนี่ยตอนนี้เดินดีอยู่ก็รีบทำรีบลุยพอหลังที่27เห็นไหมก็จะเข้าเรือน อลินะครับเสร็จแล้วไปเจอดาวอาทิตย์ก็คู่ศัตรู นะครับ แล้วเดี๋ยววันที่9มกราอีกก็ไปเจอดาวพุธก็คู่ศัตรูอีกโอ้โหแปลว่า งานการนี่มีเกณฑ์จะได้แอสไซน์ไปทำงานอะไรใหม่ๆต้องบุกเบิกต้องเริ่มต้นหรือเป็นคนเปลี่ยนงานใหม่ ก็เปลี่ยนได้เลยแต่ไม่ต้องห่วงนะครับที่พูดมาเนี่ยดูเหมือนจะหนักจะเหนื่อยใช่ไหมแต่ดาวพฤหัสยังอยู่ในเรือนการงานและเดินหน้าแต่วันที่9ไง เห็นไหมแปลว่าถ้าจะหนักหน่อยก็27ถึงวันที่8แต่วันที่9เนี่ยตัวช่วยจะมาเดินหน้าเต็มกำลังติดเทอร์โบเห็นไหมก็จะช่วยเรื่องงานเราได้แล้วอย่าลืมครับมีดาวเกตครับ โคจรอยู่ในเรือนกรรมะการงาน ใช้วิธีการดังนี้จะประสบความสำเร็จ ดาวเกตคือดาวเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์แสดงว่าถ้าเราทำงานแบบออฟฟิศนั่งโต๊ะเนี่ย แน่นอนครับที่ออฟฟิศเราต้องมีอะไรครับ มีเจ้าที่เจ้าทางมีศาลพระพรหมศาลพระภูมิอะไรเนี่ยไปไหว้ไปขอพรท่านให้การงาน ที่จะเข้าเรือนอริเนี่ยมันไม่ติดขัดครับ ร้ายกลายดีอะไรอย่างเงี้ยหนักก็กลายเป็นเบาไปขอพรแบบนี้ได้เลยเห็นไหมก็จะดีขึ้นแต่ถ้าคนไหนที่ทำงานต้องไปติดต่อลูกค้าพบปะเจรจาข้างนอกก็ก่อนไปคุย กับบ้านลูกค้าออฟฟิศลูกค้าเราไปไหว้เจ้าที่เจ้าทางของลูกค้าก่อนขอพรก่อนให้เราประสบความสำเร็จให้เราผ่านได้ให้เราเซ็นสัญญาได้เงินได้ทองรวดเร็วฉับไว อยากจะได้อะไรก็อธิษฐานขอไปเลยก็จะสำเร็จ 2ช่วงนี้ถ้าไปทำบุญจะเด่นในเรื่องการงานเพราะนั้นก็อธิษฐานเรื่องงานเยอะๆก็จะส่งให้การงานเจริญก้าวหน้าจากที่ติดขัดตกอริก็กลายเป็นเหมือนไม่ตกเห็นไหมก็จะรอดได้เนี่ยดวงดีนะครับดาวการงานเดินอยู่ในมุมอับแต่มีดาวดีๆมาคุ้มครองเรา เห็นไหมเพราะฉะนั้นโดดเด่นเลยนะครับมันไม่ใช่ดวงดาวการงานตกอริดาวพฤหัสดาวเกตไปอยู่วินาศอย่างเงี้ยก็จะลำบากเห็นไหมแสดงว่าอันนี้ยังมีมุมที่จะไปต่อได้ 2ดาว การงานนะครับเจออาทิตย์เจอพุธอะไรเนี่ยช่วงมกราเนี่ย ก็ถ้ามันจะต้องมีความขัดแย้งกันก่อน ก็ต้องเข้าใจหรือมีปัญหาต้องเข้าไปแก้ไปเคลียร์ไปจัดการ จะดีมากนะสำหรับคนที่ทำงานประเภท อะไรค้าความทนายความคุณหมอแก้ปัญหามือสองอริตกแต่งต่อเติมซ่อมแซมฟื้นฟูรีโนเวทไลฟ์สดออนไลน์ทำเยอะๆทำไปเลย นะครับอันนี้จะดีแล้วก็ระวังคำพูดการสื่อสารกระทบกระทั่งกันในเรื่องงานด้วย เพราะนั้นก็มีอะไรก็ต้องเขาเรียกประนีประนอมค่อยพูดค่อยจาแล้วรู้ไหมครับว่าชาวกรกฎนะหัวใจของเราคือดาวจันทร์เป็นดาวประจำตัวพระจันทร์เราเนี่ยหมายถึงการ service บริการดูแลรับใช้เสิร์ฟเพราะนั้นเราไม่เหมาะกับการที่เราจะไป fight กับใครอยู่แล้วเพราะนั้นการงานผมให้แนะนำนะยิ้มแย้ม แจ่มใส อารมณ์ดียิ้มสู้ service ประนีประนอมอ่อนน้อมถ่อมตนผ่านได้อย่างแน่นอนนะครับตรงนี้ เห็นไหมแล้วเดี๋ยววันที่15มกราดาวอาทิตย์ก็ย้ายออกแล้วเหลือแค่ดาวพุธก็เหลือคู่ศัตรูแค่ดวงเดียวก็ไม่ต้องไปกลัวอะไรหรือวันที่20มกราครับ ดาวศุกร์ย้ายเข้ามาเห็นไหมศุกร์เจออังคารดาวการงานศุกร์ปากหวานอังคารรับเอา ดาวการงานเราเจอคู่มิตรถึงแม้จะอยู่ในเรือนเสียก็แปลว่าเจอมิตรในยามยากไงเจอคนจริงใจเมื่อยามเรามีปัญหาก็จะผ่านให้เรารอดได้เห็นไหมในดวงมันไม่ได้อยู่แบบดวงเดียว stand alone ให้เราต้องหนักต้องเหนื่อยเรามีคู่ศัตรูก็จริงแต่เราก็มีคู่มิตร นะครับเพราะฉะนั้นรู้ไว้เลยว่าถึงแม้จะเจอนะเดี๋ยว20มกรา ไหนมาแล้วอาทิตย์ไปตั้งแต่วันที่15และ20มันมีแต่มาช่วยแปลว่า จริงๆอ่ะการงานก็เห็นชัดแล้วแหละว่าโอเคตั้งแต่กลางเดือนไปแล้วจะมีอะไรหนักหน่อยก็ต้นเดือนมกราแค่นั้นและต้นเดือนบางทีเราก็ ทำอะไรครับไปเที่ยวกว่าจะกลับกว่าจะอะไรอีกบางคนนี่ก็ถือโอกาสนะถ้าลาได้ผมก็แนะนำลาต่ออาจจะไปเริ่มงานวันที่5วันที่10อะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมแล้วก็15ดาวที่ก็ย้ายก็รอดก็หลุดแล้วครับทุกอย่างมันมีเทคนิคหรือ2ถ้าได้ทำงานก็ไม่อยู่เป็นเป้านิ่งสิครับ พยายามลุกไปเข้าห้องน้ำไปตรงนั้นไปตรงนี้หรือบางคนทำงานที่ต้องเดินทางอยู่แล้วอันนี้ไม่ค่อยมีปัญหา บอกได้เลยเห็นไหมเพราะฉะนั้น ผมขยี้ผมลงรายละเอียดดีเทลเยอะขนาดนี้เพื่อให้ชาวกรกฎผ่านได้ในเดือน มกรานี้นะครับ เพราะฉะนั้นฝากกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆได้เลยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้อาจารย์เกตเทวาหรือกด Super Thanks ก็ได้นะครับ ต่อมาครับเรื่องความรักครับ ก็แน่นอนดาวคนรักกับดาวเสาร์เห็นไหมก็ยังอยู่ในเรือน มรณะอยู่เห็นไหมก็ยังพึ่งไปหวังอะไรมากนะครับค่อยๆทำไปค่อยๆพูดค่อยจากัน นะครับ เนาะแล้วก็ แหมแต่ผมเห็นนะมีพุธกับศุกร์เนี่ยเจอกันหลังวันที่20มกราพุธศุกร์อีกคู่อย่าดูเบามักมัวเมาเสพสมจนสมสาร ใครที่มีคู่อยู่แล้ว อย่าเผลอไปใจอ่อนมีอะไรกับคนอื่นนะครับเพราะว่าตกอริอาจจะมีความสัมพันธ์แบบลับๆแล้วพาเรื่องปวดหัวมาได้แต่ถ้าคนโสดรับผิดชอบตัวเองได้ถ้าจะมีอะไรกับใครก็แนะนำให้ป้องกันซะก็จะเป็นการดีนะครับ แต่ที่เห็นได้ชัดอันหนึ่งก็คือดาวอาทิตย์ครับไปสถิตอยู่ในเรือนคนรักเรา คืออะไรรู้ไหมครับดาวการเงินเงินไปสัมพันธ์กับคู่แปลว่าคู่มีเกณฑ์จะเปย์เรานะครับหลัง วันที่15มกราคมไปแล้วนี่ก็เป็นข่าวดีเป็นเรื่องราวที่ดีนะครับเพราะฉะนั้น ยินดีด้วยหลังกลางเดือนไปแล้วจะโดดเด่นมากเป็นพิเศษนะครับในเรื่องการเงินและความรัก นะแต่ผมก็มองแหละว่าไม่ได้อยู่ในสภาพที่ดีมากเราก็กลางๆไปก่อนนะครับประคับประคองดูแลตัวเองหรืออังคารกับพุธอยู่ด้วยกันในเดือนมกราเราก็ต้องค่อยพูดค่อยจากันน้ำเย็นเข้าลูบนะอย่าไปประชดประชันรุนแรงกันเดี๋ยวจะมีปัญหาทะเลาะตบตีมันก็ไม่เห็นด้วยนะครับตรงนี้ สุดท้ายเรื่องครอบครัวลูกและบริวารครับ ก็แน่นอนดาวศุกร์นะภพพันธุก็จะดีถึงวันที่26ก็รีบลุยรีบทำแต่หลังวันที่26ก็ไม่ได้แย่อะไรเพียงแค่ประปุกปะ แค่นั้นเองนะครับก็ยังไปต่อได้แต่20มกรานี่แหละครับเข้าเรือนอริไงระวังนะครับท่อน้ำรั่วนะเพราะคู่ธาตุน้ำอยู่ในเรือนอรินี่ลงรายละเอียดดีเทลเลยนะระวังเกี่ยวกับเรื่องระบบน้ำในบ้าน นะครับหรือหม้อน้ำในรถยนต์เนี่ยได้หมดหรือแปลเกี่ยวกับซ่อมบ้านซ่อมรถหลังวันที่20มกราก็ได้หรือดูแลสุขภาพคนในบ้านเยอะๆหน่อยหลัง20มกราไปแล้วนะครับ สุดท้ายเรื่องลูกและบริวารดาวอังคารครับดาวอังคารเนี่ยอยู่ถึงวันที่27นะหลังที่27เข้าเรือนอริเห็นไหมเพราะนั้นลูกน้องบางคนก็ไม่ค่อยอยากจะทำอยากมกราเนี่ยดูแล้วยังไม่ค่อยได้ดีเท่าไหร่ก็เน้นพูดจากันดีๆบริหารงานกันดีๆหรือประชุมผ่านออนไลน์สั่งงานเสร็จแล้วก็ไปอย่างเงี้ยมันจะแก้ได้นะครับ นะหรือไปทำบุญพวก เด็กพิการเด็กถูกทอดทิ้งอะไรเงี้ยเสริมก็จะแก้เรื่องดวงบริวารตอนนี้อยู่ในมุมอับได้เหมือนกันนะแต่ที่แน่ๆพอเรารู้อย่างเงี้ยเราเน้นทำเองได้เลยเห็นไหมแต่ว่าเดือนมกราเนี่ยเน้นทำเองนะ เพราะดาวบริวารไม่เด่นดาวตัวเรายังเด่นมีดาวพฤหัสอยู่ในเรือนการงานเห็นแล้วใช่ไหมครับลุยเลยและทำผ่านออนไลน์เยอะๆจะประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้นครับ สุดท้ายครับเลขนำโชค42391ครับ เพราะฉะนั้นชาวกรกฎก็ขอให้ได้ใช้เลขนี้นะนำไปสู่ความสุขความสำเร็จความเจริญนะครับแต่ถ้าใครฟังเสร็จอยากดูละเอียดแบบนี้แอดไลน์ @เกตเทวา65แล้วทำตามที่ไลน์บอกมาได้เลยนะครับและเสร็จแล้วอย่าเพิ่งจบนะครับเรายังมีของคุณพ่อคุณแม่คุณแฟนคุณลูกคนที่เรารักห่วงใยเขาจะอยู่ราศีอื่นใช่ไหมครับไปฟังต่อให้จบเลื่อนสไลด์ขึ้นไปเลยมีครบ12ราศีนะครับแต่ถ้าใครอยากกดขอบคุณ Super Thanks อาจารย์เกตเทวายินดีครับกดมาเลยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆแบบนี้ให้ตลอดไปนะครับแล้วก็ฝากแชร์กันเยอะๆได้เลยนะครับและนี่คือภาพรวมดาวจรนะครับไม่ใช่ดวงคนใดคนหนึ่งนะครับแต่ใช้ดูเป็นแนวทางเป็น guideline ได้ครับ และถ้าอยากรู้ดวงเราเองนะครับว่าจะได้มากได้น้อยให้แม่นยำสุดๆเนี่ยต้องดูดาวตอนเกิดและวันที่เกิดครับและอาจารย์เกตเทวานะครับก็รับดูดวงแบบเจาะลึกเลยนะครับทำตามลูกศรชี้ได้เลยครับแอดไลน์ @เกตเทวา65ครับแล้วทำตามที่ไลน์บอกรับประกันได้ด้วยภายใน24ชั่วโมงหลังจองมาอย่างแน่นอนครับ และก็ต้องบอกนะครับว่า YouTube ครับมีปุ่ม Super Thanks แล้วนะครับใครที่อยากเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์เกรทเทวาครับทำตามนี้ได้เลยนะครับ ก็คือปุ่ม Super Thanks ก็คือรูปหัวใจครับอยู่ด้านล่างของคลิปนั่นเองนะครับ นี่เลยครับกรอบสีแดงครับคำว่าขอบคุณครับแตะเข้าไปได้เลยนะครับจะมีตั้งแต่40 บาทถึง 1,000 บาทครับร่วมเป็นกำลังใจให้อาจารย์เกตเทวาและแตะซื้อและส่งมาได้เลยนะครับ และก็ต้องบอกนะครับว่าปัจจุบันนี้ครับ ช่องอาจารย์เกตเทวามีผู้ติดตามมากกว่า 150,000 คนแล้วนะครับเป็นช่องมหาชนอย่างแท้จริงและอาจารย์ก็จะทำคลิปที่มีคุณภาพทำนายดวงชะตาอย่างแม่นยำแบบเจาะลึกรายละเอียดถึงพื้นดวงเนี่ยให้ทุกท่านเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากเลยนะครับกดติดตามครับกดกระดิ่งนะครับตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับก็จะได้ภาพนี้ขึ้นมานะครับนั่นแหละครับเรียกว่าติดตามแล้วครับฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนมีปัญหาบอกทางแก้เราก็รอดก่อนนะครับแล้วใครที่กดติดตามอาจารย์ก็ขอให้ผลบุญที่อาจารย์ได้ทำมานะครับให้ทุกท่านที่กดติดตามประสบความสำเร็จรุ่งเรืองสมหวังร่ำรวยมีโชคมีลาภด้วยนะครับตรงนี้
แล้วก่อนจากกันไปครับอาจารย์เกตเทวามีภาพเฉลิมดวงชะตาส่วนบุคคลเป็นรูปดวงเราเองไม่เหมือนใครในโลกครับ และมีไว้ดีอย่างไรครับมีคาถาบูชาดวงชะตาคาถาเงินล้านครับยิ่งสวดจะเป็นมงคลหนุนดวงสำเร็จร่ำรวยครับและมีสีมงคลเป็นพื้นหลังนะครับให้สีอะไรไปนะครับไปประยุกต์กับข้าวของเครื่องใช้ทุกชนิดเลยนะครับ ให้ใช้คุมนี้สีนี้เลยนะครับจะได้สำเร็จได้รวดเร็วขึ้นครับ3ครับรู้ลัคนาเกิดที่แท้จริงครับ จะได้มาฟังช่องอาจารย์เกตเทวาได้ถูกต้องแม่นยำมากขึ้นครับรู้ท่ารู้เรื่องสู่ความมั่นคงครับ4ครับบันทึกภาพโทรศัพท์มือถือเป็นมงคลแล้วไม่พอนะครับเวลาไปทำบุญวัดไหนนะครับเขียนรูปดวงแบบนี้ที่ตามที่ให้ไปได้เลยนะครับและอธิษฐานขอพรครับผลบุญนั้นจะสำเร็จ success สำเร็จผลได้เร็วขึ้นครับสุดท้ายครับนำไปปริ้นไว้ใต้ฐานพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือครับจะเสมือนมีเทพเทวาคุ้มครองเราอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับและมีลูกค้าอาจารย์ครับทำแบบนี้นะครับและนำไปเสี่ยงโชคได้รางวัลไปหลายหมื่นเลยนะครับโหดีขนาดนี้ครับบูชาเพียง199 บาทเพียงเท่านั้นครับสนใจก็ add ไลน์มานะครับ @greattewa65 ครับทักมาสั่งภาพดวงครับแล้วก็พิมพ์ต่อเลยนะครับบอกชื่อนามสกุลจริงวันเดือนปีพศเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดนะครับแล้วก็โอนเงิน199 บาทมาได้เลยครับใครทำครบก่อนนะครับอาจารย์เกตเทวาจะจัดส่งทางไลน์ให้ก่อนได้เลยนะครับ และสุดท้ายครับอาจารย์เกตเทวายินดีรับตรวจดวงชะตาเป็นรายบุคคลครับเพราะดูดวงแม่นยำครับต้องดูดาวพื้นดวงเกิดของคุณ10ดวงครับบวกดาวจรอีก10ดวงครับจะบอกได้หมดทุกอย่างครับจะมีคำตอบครับช่วงเวลาไหนจะดีจะต้องแก้แบบไหนอะไรยังไงนะครับ
แล้วดูดวงกับอาจารย์เกรทเทวาแบบเจาะลึกแล้วจะได้อะไรบ้าง นี่เลยครับ การเงินจะรวยไหมได้จากอะไรเก็บแบบไหนดีปีนี้จะรวยไหมช่วยวางแผนด้านการเงินให้ได้นะครับตรงนี้ แล้วการงานจะเป็นลูกจ้างหรือเป็นเจ้าของกิจการดีงานที่ทำแล้วจะรวยหรือไม่ปีนี้ลงทุนขยับขยายดีหรือเปล่าช่วยวางแผนธุรกิจเปลี่ยนงานดีหรือไม่
ส่วนในเรื่องความรักครับเราก็จะดูนะครับว่ามีคู่ดีหรืออยู่คนเดียวอันไหนดีกว่ากันเนื้อคู่จะมาจากทิศทางไหนและมีลักษณะสูงต่ำดำขาวทำงานอะไรเป็นแบบไหนดีมีแล้วจะรวยหรือไม่ดีขึ้นหรือแย่ลงจะเจอเนื้อคู่ช่วงเวลาไหนจะไปต่อหรือพอแค่นี้และเรื่องอื่นๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องลูกบริวารโชคลาภดีไหมนะครับสุขภาพร่างกายเป็นเช่นไรโรคภัยไข้เจ็บ มีเกณฑ์ต้องดูแลสุขภาพเช่นใดถึงจะดีนะครับครอบครัวบ้านรถเดินทางเพื่อนฝูงต่างๆดูได้หมดทุกอย่างช่วยกันแก้ปัญหาให้ทุกเรื่องทุกปัญหามีทางออกนะครับแล้วที่สำคัญนะครับขาดไม่ได้เลยนะครับก็คือสีมงคลเลขมงคลมหารวยดูดทรัพย์รับทรัพย์รับโชคครับตรงนี้และเป็นเลขเฉพาะตัวเฉพาะตนเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นใครมาดูจะได้หมดนี้เลยนะครับเรียกว่าคุ้มยิ่งกว่าคุ้มเลยก็ว่าได้นะครับถ้าสนใจก็นี่เลยครับสแกน QR code ตรงนี้เลยก็ได้นะครับค่าครูเพียง799บาทเพียงเท่านั้นครับประสบการณ์เรียกว่าเกือบ10 ปีนะครับเพราะนั้นมีทางออกให้คุณได้อย่างแน่นอนครับมั่นใจได้เลยนะครับสนใจก็แอดไลน์นี่ครับ @เกรทเทวา65ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับเราจะดูให้ครบจัดลึกจัดเต็มไม่มีอั้นเลยนะครับทายกันแบบเนื้อๆเน้นๆตอบทุกคำถามเลยก็ว่าได้นะครับ และที่สำคัญครับอย่ารอให้มีปัญหาแล้วค่อยมาดูนะครับควรดูดวงตั้งแต่ตอนที่ยังไม่มีเรื่องดีสุดเช่นตอนนี้นะครับเรากำลังอยู่ในภาวะที่สบายๆกลางๆนะครับมาดูเลยครับเราจะช่วยวางแผนไปสู่ความสำเร็จได้เลยนะครับอาจจะทำให้คุณเป็นเศรษฐ
และนี่นะครับก็คือการแอดไลน์ครับ @เกตเทวา65มานะครับก็แตะเพิ่มเพื่อนมาได้เลยนะครับ แล้วก็อ่านในไลน์ครับก็จะเจอภาพนี้นะครับก็คือกติกาการดูดวงกับอาจารย์เกรทเทวาครับก็ทำตามที่กติกาที่ไลน์บอกครับก็จะมีโปรโมชั่นบอกเลยนะครับว่าถ้า จองมาเลยนะครับโอนเงินบัญชีอาจารย์เกตเทวานะครับ799 บาทนะครับธนาคารกรุงไทยเนี่ยนะครับแล้วก็เสร็จแล้วพอโอนจองมาก็บอกวันเดือนปีเกิดพ.ศ.เกิดและเวลาเกิดครับเนี่ยครับจะได้ดูภายใน24 ชั่วโมงหลังจองมาอย่างแน่นอนครับ
แน่นอนครับสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ อยากกระตุ้นยอดขายมีรายได้เพิ่มขึ้นสำเร็จและร่ำรวยนะครับอาจารย์เกตเทวายินดีเป็นผู้ช่วยครับในการเชียร์สินค้านะครับเพื่อเพิ่มรายได้ด้วยการออกงานอีเวนต์เพิ่มยอดขายจากภาพที่เห็นนะครับก็จะเห็นเลยว่าขายดีมากๆเลยนะครับและยังได้ดูดวงวางแผนชีวิตกันด้วยนะครับและเราจะสมหวังร่ำรวยไปด้วยกันนะครับสนใจก็แอดไลน์ที่ขึ้นนี้ได้เลยนะครับ และก่อนจากกันไปครับ อย่าลืมนะครับไปชมคลิปถัดไปกันด้วยนะครับและที่สำคัญท่านใดฟังแล้วอยากรู้ลัคนาเพราะลัคนานั้นแม่นกว่าราศีนะครับ ง่ายๆเลยครับฝากวันเดือนปีพศเกิดครับเวลาเกิดแบบเป๊ะๆนะครับช่วงเวลากว้างๆนะครับอาจจะไม่ได้ตอบให้นะครับตรงนี้และจังหวัดเกิดนะครับใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับถ้าข้อมูลถูกต้องตอบให้อย่างแน่นอนครับ